ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายภานุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบ สี่สิบสาม พรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ที่บริเวณท่าน้ำวัดหน้าต่างใน ตำบลหน้าไม้ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และมอบพันธุ์สัตว์น้ำให้กับผู้แทน เจ็ด อำเภอ รวมทั้งสิ้น ห้าแสน ตัว พร้อมร่วมกันปลูกต้นไม้เยี่ยมชมนิทรรศการโครงการน้ำรักบ้านไทร และความรู้ด้านกุ้งแม่น้ำในพื้นที่อำเภอ อำเภอบางไทร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า โดยวันที่ สาม มิถุนายน เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ถือเป็นวันสำคัญของชาติอีกวันหนึ่ง ที่ประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้พร้อมใจกันถวายพระพร ร่วมกันจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล อีกทั้งเป็นการเพิ่มและอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นตลอดจนกระจายขยายพันธุ์ปลาในแหล่งน้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อย เพิ่มแหล่งอาหารเสริมสร้างรายได้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและเกษตรกรในช่วงฤดูแล้ง